ต้นไม้ที่ปลูกแก้ปัญหาข้างบ้านทำกำแพงแล้วก็ไม่ค่อยสวยนะคะ ต้นไม้กำลังจะ เติบโตบดบังกำแพงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ เราสามารถสร้างสวนในบ้านของเราในพื้นที่เล็กๆได้นะคะ ก่อนไปทำงานและกลับจากทำงานก็รดน้ำนะคะ เขาก็สีเขียวขจีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ดูนะคะนั่นคือกำแพงที่ข้างบ้านสร้างไว้ นี่คือมีร่มเงานะคะ พอร่มเงาปุ๊บก็จะมีแสงแดดสักหน่อยหนึ่งนะคะ นี่พอแสงแดดเข้ามาสังเกตได้ว่าต้นไม้นะคะ แต่ละต้นเขาก็จะ เหมือน เขาเรียกว่าอะไร พวกใบต่างๆก็จะไปรับหาแสงนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องสังเคราะห์แสงนะคะ เป็นโรงครัวของเขานะคะ มีแสงนิดหน่อยนะคะ มีแสง โอ้แสงสาดเข้ามาเยอะเลย เพราะว่านี่คือทางทิศตะวันตกนะคะ ทิศตะวันตกแสงสาดเข้ามา นี่ต้นไม้ของเราถึงแม้จะอยู่ในร่มนะคะ บางต้นที่เขาต้องการแสงมากๆ เขาก็จะแบบใบเขาก็จะ รับหาแสงนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมสวนในบ้านพื้นที่เล็กๆค่ะ